ไมล์น้อยที่สุดในเต็นท์
อย่าเรียกว่าไมล์น้อย เรียกว่ารถใหม่
<laughs> เหรอ
ขับเข้าขับไปขับมาซอกแซกไปซอกแซกมา20 กว่าโลมั้ง
20 กิโล
ไปดูก่อน
ใช่เหรอ มันจดยัง
จดแล้ว
จดแล้วเหรอ
ใช่
34 กิโล
หมอพอดีขับเข้าเต็นท์ไปเมื่อกี้
<laughs> ตอนแรกซื้อมา20
28ขับขึ้นเทรลเลอร์ขับลงขับไปขับมาอยู่แถวเนี้ยแหละ34
<laughs>
โลนะ
โอ้โห
ไม่ผิดนะ34 โลนะ
พี่เคยขายรถไมล์น้อยสุดเท่าไหร่
คันนี้แหละ
คันนี้ <laughs> นึกว่าจะมีน้อยกว่านี้
อันนี้แหละ
300ก่อนหน้านี้ 300 600
ตอนนั้นก็มีไงไอ้ MG
80 โล MG
อันนี้ก็น้อยน้อยที่สุดแล้ว นะแต่ ก็ไม่รู้ซื้อมาได้ไงโคตรแพง
MG 800หรือเปล่าวะแล้วก็ X Series 900 โล 600 โล
600 600
ไม่มันมีคันนึงไงไอ้ MG อันนั้นน่ะที่ว่าจะเป็นชุดจดอ่ะ นั่นแค่หลัก10 โลป่ะ
ใช่ครับ
เอามาดูมาแล้วกันคืออยากให้กล้องมีกลิ่นอ่ะ คือกลิ่นแม่งใหม่เลยบอกเลย
<laughs>
กลิ่นหอมเลยอ่ะ
เอาง่ายๆเป็นรถแบบรถป้ายแดงมาเลย
ใช่
นะวิ่งแค่34 กิโลเมตรป้ายทะเบียนยังไม่มี
คือรถจะพูดว่ารถ demo ก็ไม่ใช่เพราะรถ
อ่า
demo มันต้อง test drive อันนี้คือเหมือนกับว่าซื้อมาจอดจดทะเบียนเสร็จปุ๊บอ่ะขายมีแค่นี้เอง
โอ้โห
เนี่ยไม่ได้บรรทุกไม่ได้เลยใส่กิ๊ก
มันเป็นรถค้างสต็อกหรือเปล่าพี่
ไม่ค้าง
เหรอ
แต่เหมือนเขาก็ติดสัญญาสักอย่างเนี่ย
เหรอ
แล้วเขาเรียกผมไปซื้อผมก็เลยซื้อเลย
แต่ถ้ารถพวก test drive ไม่ต้องไปเยอะเลยนะ
โอ้ยมันต้องเป็นหลักพันอยู่แล้ว
เพราะว่าใครมาก็ต้องลองต้องขับใช่ไหม
คนไทยไม่ได้ซื้อขอลองก็ยังดี กูละคนหนึ่งไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ซื้อไปขอลองก่อนแล้วกัน
ลองทุกศูนย์
รถใหม่ที่ไหนมากูลุยเลย
<laughs> อ๋อ
อย่างแรปเตอร์ตอนนั้นกูไปลุยเข้าทุ่งนาแม่งเลยกูใช้ทุกโหมดเลย
ล่ะ
รถออกมาเละเลย
<laughs> ได้ซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวคิดดูก่อน
กูอยากลอง
<laughs>
แบบสงสารคนล้างเลยไอ้เหี้ย
นี่แหละครับพี่น้องเซลล์ป้ายแดงดูหน้าคนนี้ไว้ต่อไปอย่าให้เขาลองนะ <laughs>
อย่าให้เข้าโชว์รูมเด็ดขาด
คือเขาจะไปหลอกไปลองรถเฉยๆนะครับ
คือ
เอา
ทำทรงว่าซื้อ
ทำทรงซื้อ
แต่สุดท้ายไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อขอคิดดูก่อน
แค่อยากลองเฉยๆ นะเอาดูห้องเครื่องดีกว่า คือถ้าใหม่กว่านี้ก็ต้องไปซื้อที่หน้าโรงงานแล้ว
อ่า
นะที่ศูนย์ยังใหม่ไม่เท่านี้
อ่า
นะหน้าโรงงานใหม่แน่นอนเม็ดอาร์คทุกอย่างมาร์คทุกอย่างอยู่ครบ น้ำมันเครื่องถ้าเกิดจะถ้าอยากให้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้
<laughs> อย่าถ่ายเลยครับพี่ของศูนย์น่ะมันดีอยู่แล้วของศูนย์ของใหม่ติดรถมาดีอยู่แล้ววิ่ง30 กิโลหนาวคือคราวนี้ขับมา return เดียวปุ๊บขายเลย ขับมา return ขายเดียว
สีไม่ถูกโฉลก
เออ
พอดีที่บ้านแบบว่ามีตังค์ปุ๊บซื้อเลยอะสีไหนได้มาก่อนแล้วเช็คดวงทีหลัง ดวงไม่ถูกโฉลกนะเอาโอเค
นะรถไม่ชนไม่คว่ำการันตีถ้าชนถ้าคว่ำเอาไปคืนแล้วแถมค่าเสียใจให้อีกนะคันนี้ใครที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่คันนี้ขายถูกใกล้ขายถูกกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาท นะออกรถ0 บาทเป็นเดิม
639,000 บาทนะ ลดส่วนลดฟรี20,000 บาทนะเหลือ619นะ
20,000
หรือใครไม่เอาส่วนลดเอาแม็ก ก็จัดไป
ล้อแม็กไปอีก
แถมไปนะโอเค ใครสนใจทักกันมาครับฝากไว้ด้วยครับ กับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ